สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในด่านซอมบี้
ซอมบี้ เฮ้ย
แต่เราจะมายิงซอมบี้กันนี่
ใครเปิด
เอ๊ะ ทำไมต้องพกกล่องอันนั้นไว้ด้วย
ก็เผื่อมีคนเป็นไรอ่ะ เผื่อปุ้มเป็นไรอ่ะ บังคับได้ไหมพี่เปิดเนี้ยปุ่นเนี้ย
ได้
แต่ปุ้งเคยใช้บ่อยมากมันบังคับไม่ ได้เลย
ก็กดในกระเป๋าสิ
กดในกระเป๋าแล้วไงต่อ
มันจะมี ซอมบี้นะอะไรกระเด็นอ่ะ
ยิงตัวเอง ตา
อ้าวยิงเพื่อนเหรอ
ใช่ยิงเพื่อน
ยิงเพื่อนก็ตายเลย
ดูสิ เฮลิคอปเตอร์อยู่นั่น
ไหน
อย่าเดินตามเนี่ย ไหนอ่ะ
ซอมบี้หรือเปล่า
ไม่ใช่แต่อันนั้นเพื่อนกำลังโดนกัดแล้วก็ยิง เลยแล้วก็โดนยิงตัวเอง
อ้าว หัวกระเด็นปืนกระเด็น เก็บผ้า
ดูว่าปื้มดิ ว่าปื้มไม่ได้ใส่กางเกงไม่อายอ่ะ นี่พกไปนี้
โอเค
เดียว
เอาแค่อันเดียวพอมั้ง
ไม่เอา
สองอันไปเลยเหรอ
บักปุ้มเป็นหัวหน้าเอาสองต้องเอาเยอะๆอ่ะเอาสาม
เฮ้ยแบบปื้ม ซอมบี้มา
อุ้ย
อ้าวมือขาด
รอให้ซอมบี้มันมาตรงนี้ก่อน ซอมบี้
หน้าแบบปื้มเขียวอ่ะ
เดี๋ยวกดระเบิดเลยนะกดระเบิดเลยนะ กดนะ
ไหนอะระเบิด
กดนะ นะเดี๋ยวกดนะ เดี๋ยวกดตุ้มเลยนะ
เนียวเนียวเนียวตูม มันไม่มีระเบิดมันมีแต่ปืน
ก็ถ้าปุ้มถือ ปาซูก้ามาแล้วก็
อ้าว
ถ้าปุ้มถือปาซูก้ามาแล้วก็โดนเพื่อนกัดแขนไปสองข้างปืนปาซูก้าก็จะหล่น
อ๋อ
ปุ้มก็ถ้ากดในจอมันก็จะ หายมันก็จะยิงตู้มไปเลย
<laughs> ยิงตัวเองอะนะแล้วก็ระเบิด
ไม่ใช่ ยิงเพื่อน
อ๋อยิงตัวเองอะนะกระเด็น
ไม่ เอ้ย
ซอมบี้อยู่ล่างยิงมันดิ
โอเคเดี๋ยวเอาปืนออกมาก่อน
อ้าว
ปืนกระเด็น
มือขาด
เบะ โดนเดี้ยง
เอ๊กินได้เวลากินกินได้แล้ว
เดี้ยงเลย ไม่ใช่อ่ะปืนกด reset
ไม่แค่กินกับปื้มนั่นแหละ
ไม่อ่ะปืน reset อ่ะ
ที่ต้องหาว่าปื้มอ้าวปื้ม
โดนกิน
กระโดดลงไปทำไมอ่ะ
แบะ เดี้ยง โอ้ยเดี้ยงไหวจัง เอ้ยเห็นพี่โปรด ต้องไปยิงพี่โปรดเร็วเร็วทันทีเลย
แย่
เร็วมากๆ
กลายเป็นซอมบี้
ไอ้โปรดทำแบบปื้มอีกนะแบบปื้มจะยิงพี่โปรด
ไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำเลย
ปื้มจะยิงพี่โปรดให้ตัวแตกเลยถ้าปวดทำนะ ยิงให้ตัวแตกไปเลยดูดิดูลาดราวดิ ไม่มีแล้วไปได้
โอเค
ไปได้
แอบก่อน โอ้ขึ้นไปบนนั้นใช่ไหม โอเค ยิงมันซะ เอา
ซอมบี้
ไม่โดน
ซอมบี้ขึ้นบันไดไม่ได้
มันขึ้นบันไดไม่เป็นเฮ้ยปื้อเอารถดิ
ไปก่อนซอมบี้เดี๋ยวค่อยไปกลัว เยี่ยมไปก่อนนะเพื่อน
เอารถดิ อ้าว แบ
เดี๋ยวกดระเบิดนะ
ฮะ
เดี๋ยวกดระเบิดนะ
ยังไงอ่ะ
ตูมเนี่ยระเบิดแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยกดยังไงอ่ะ
ก็ตอนที่โดนซอมบี้กัดใช่ไหม ถ้าโดนซอมบี้กัดถ้าเราถือปืนบาซูก้าอยู่โดนซอมบี้กัดถ้ามันปืนหล่นเราก็กดไปที่หน้าจอมันก็จะได้เลย นะ
อ๋อแล้วมันก็ระเบิด
ใช่
แต่เราไม่ได้นี่นะ
อ่ะระเบิดตัวเอง
เอ้า
ไปยิงที่ตัวเองอะไปยิงตัวตัวเองไม่ เอาเว้ย เว้ย ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรายิง มาเร็วที
มันชอบแย่งอ่ะเพื่อนอ่ะ
ก็เพื่อนมาก่อนอ่ะ
อ้าว
เพื่อนมาก่อนก็ได้ก่อนดี
อ้าว
ชอบแย่งได้ไงหัวแตก
มือถืออยู่
อะไรหัวแตก
กดที่หน้าจอดิ
มา
อู้มไม่ระเบิด
หัวแตก หัวแตกนะ กดที่หน้าจอได้ไงมือปุ้ยยังไม่หาย
ก็มือปื้มอยู่กับ
แวบแวบ ยู เพื่อนสวัสดี
พื้นละก็กดไปเพราะเพื่อนอยู่ตรงนั้นแล้วก็กดเพื่อนก็กระเด็น
เดี๋ยวนะ เฮ้ยดูลอดราวก่อนลอดราวก่อน
ยิงนั่นแน่ตายเลยตาย โอ้ตายเป็นกองทัพเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวปื้มเป็นซอมบี้แล้ว
มันไม่ได้เป็น
อ้าว
ถ้าเป็นซอมบี้ปืนต้องหล่น บังไปเลย
ซอมบี้พวกนี้มันเดินเร็วจัง
ยิงไปเลยอยากเหรอไม่มีคนมาใกล้ฉันได้ อย่านะ อย่ามา
เออ
ผมเป็นหัวหน้านะอย่านะ ดูลักลาวก่อนเจอแล้ว มาตา
อะไรอ่ะ
ยิงตัวแตกเลยเป็นหนึ่งตัว
อ้าว
ยิงเข้าไปในนั้น
เอ้ย แม่นยัง
ยิงได้
เหลือตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเหรอสองตัว
อ้าว
เหลือตัวเดียวแล้ว
เอายิงเลย
ไป เฮ้ยเหลืออีกสองตัว
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
อีกตัวเดียวไม่อย่า กลัว
ขึ้นข้างบนไว้ก่อนอ้าว
เดี๋ยว
เออนั่นแหละ ยิงมัน เฮ้ยกระเด็นเลย เฮ้ยกระเด็นเลย
อย่า
โอเค ยิงมันดิ
ยิงอยู่
เอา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 
อ๋อ กดระเบิดนะ
กดระเบิดกดระเบิดกดระเบิดกดเลยกดเลย
ยังไม่กด ให้ซอมบี้มันมารวมก่อน ระเบิดตัวเอง ตู
เฮ้ยอย่าพึ่งดิทำไมไม่กด
มระเบิดเลย ระเบิดเลย
อ้าวมีมือปืนได้ด้วย
เฮ้ยกด พี่ปูจ้า
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเนาะ
ไหนไหนมีโปรด
ไม่เห็น เอาปืน JK ไปก่อนปะ
ไม่ใช่ JK
ฉันเป็นหัวหน้า
AK
ฉัน เฮ้ย
AK17
เอานี้ก่อน เอานี้เนี่ยเพิ่งชอบอันนี้มันยิงได้
ฮะ วอลหรือเปล่า
ไม่ใช่ป.1 นะป.2 ไม่ใช่วอ แต่กระสุนอันนี้ยิงได้ เฮีย
ใช่เอ้ยบอสมาบอสมา
ปื้อเคยเห็นบอสมี3ด้วย
ยิงบอสยิงบอส
ยิงทีเดียวเลือดจะหมดเลยนะบอส
ยิงลูกน้องก่อน
ยังไม่ยิงลูกน้องอ่ะลูกน้องเดี๋ยวเขายิงทีหลัง
ไปไปไปยิงบอสก่อนยิงบอสก่อน เอ้าไม่โดน
อ้าว บอสวิ่งเร็ว
ตามบอสให้ทันของพุ่ม
ตามบอสไม่ทัน
เอ้า
อุ้ยยิงไปหลายกระสุนก็ยังไม่โดนเลย
ดีดีดี ตายแล้ว
ยังไม่ตาย
ฮะ
เหลืออีกเดียว เดียวอ่ะ
แอบยิงเดียวปัก
อ้าว กระสุนยังไม่พร้อม
คนเหลี่ยม คนเหลี่ยมบ้าน
อ้าวยิงรถตำรวจไปเลย เมื่อกี้เห็นซอมบี้ยิงรถตำรวจไปเลย
อู้เป็นกองเลยอู้
ยังสู้ไหวอยู่ยังสู้ไหวอยู่
เป็นกองเลย กระเด็น อ้าว อันเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ปรับยิงไง
ไปดูเฮลิคอปเตอร์ดิไม่มีอะไรเลย
ยิงตุ้ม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 เนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
เอารถออกมาก่อน
ไปกลับมาแล้วก็เดินหนีรถ
ไปก่อน มันขึ้นรถได้ไหม
อย่าขึ้นได้ ตอนที่เราอยู่ในรถก็กัดได้
นี่ไงแต่มันขึ้นไม่ได้อะมันขับไม่ได้
ขับยังไงอ่ะ ขับยังไงอ่ะผมเคยเห็นในทีวีเขาขับแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยในทีวีเขาขับในคอมไหม นี่มัน
มาแล้วเฮลิคอปเตอร์
ไป
ยิงก่อนยิงก่อน
หนี
ไปดูเฮลิคอปเตอร์
ทัน อยากก็กลัวมาซอมบี้มาเยอะเลย <laughs>
ไปหามันก่อน
อย่าง ยิงก่อน
มากอง
นั่นพี่โปรดเหรอ
ตายสอง
ไม่พี่โปรดอย่า
ใช่ใช่ใช่เพื่อนไม่ทำอะไรปะปื้มหรอก
นะอย่า
รักษาหน่อย
เดี๋ยวปกป้องเอง
แย่
เอา
ปกป้องอะไรทำไมตาย
ไปเผลอไปยิงอ่ะแกปื้มยิงซอมบี้นะ
ปื้มมือสั่น
ก็เมื่อปื้มสั่นนะ ทำไมอ่ะ อุ้ยซอมบี้มาเป็นกองเลยยิงก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น
รถไฟ มันจะไปอยู่บนนั้นได้ไงอ๋อมีบันได
เดี๋ยว ค่อยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ยิงซอมบี้ก่อน
อ๋อ
เผื่อได้เงินเผื่อมีเงิน
เฮ้ย
อย่า
เขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ป่ะ ไปดูเฮลิคอปเตอร์ดิ
พี่โป๊ดอย่า
จะกิน
กินเลย
อุ้ย
อย่ากิน
ไม่รักษาล่ะ
ไม่อยากรักษา บอกว่าจะกินแบบเพิ่งยิงไปเลย นี่ซอมบี้ใครเป็นซอมบี้ยิงให้หมด
โอ้ วิกระเด็นเลย
ใครเป็นซอมบี้ยิงให้หมดอุ้ย
เฮ้ยบอสบอสบอส
ไม่ ซอมบี้ตามหลังเนี่ยจะเอาไปสู้บอสได้ไงอ่ะบอสมีสองตัวเนี่ย
ฮะ สามเปล่า
ใช่สามอ่ะ สามอะไร สองสามอะไรก็ได้
มันไม่ตามเราซอมบี้ตัวนี้เอ้ย
ขึ้นไปก่อน ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก่อน
ขึ้นเลย
ไปทาง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
หนักมากเฮลิคอปเตอร์ ยาก พวงเลยหนักจัง อุ้ย
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
อะไรขึ้น
เฮลิคอปเตอร์
ได้เนี่ยขึ้นละ
ไม่หมายถึงขับ
อะไรขับได้ เอา
แล้วทำไมมันขับไม่ได้
เดี๋ยวไปยิงก่อน เอาปืนออกอุ้ย
บอสมาแล้วซอมบี้เป็นกองเลยข้างล่าง
ยู
หมุนตัว
แม่ ไม่
หมุนตัว
ผมอยู่บนฟ้าแตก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 
เล่นตั้งนานตายเลยอะ
โอ้ยิงซอมบี้ได้เยอะเลยอ่ะอุตส่าห์เป็นหัวหน้า
ใช่
อุตส่าห์อยู่ตั้งนานนานมากๆตายเลยอ่ะ
เออ แป๊บเดียวเองอะ
แป๊บเดียวอะไรแป๊บเดียวปื้มไม่ได้อยู่แป๊บเดียวครั้งเนี้ย
ทำไมใส่หน้างั้น
น่ากลัว
น่าเกลียด
แจ็คเป็นคาวบอย
เฮ้ย ขึ้นดิขึ้น
คัน
บังคับอันนี้ดิบังคับได้
ไม่ อยากไปสู้มันซี่อ่ะ
ขึ้นบังคับแล้วยิงซอมบี้ตายเลย
อยากไปสู้ซอมบี้อ่ะเบอร์ยิงเคยยิงแล้วมันจะเป็นไรเลย ไป
ยิงที่ตัวซอมบี้นะ
ใช่เป็นไรไม่รู้ ไป
แล้วซอมบี้ก็หมุน
ใครพี่โปรด ดูดิ
สวัสดีอย่า
อย่านะอย่า พี่โปรดทำอะไร ทำอะไร
อย่ายิง
ติดตามพี่โปรดไป
ไม่อย่าไม่ยิง
อย่าเอารถทั้งนั้นจะโดน
เรา ขอขึ้นรถ
อย่าเอารถ
เอา
บอก ไม่นะ ลีเดต อยากกินนั้นผมไม่ได้กินผมหรอกแก
แด่ เอา
พี่โปดอย่าลงไปข้างล่าง
ใครเป็นซอมบี้ ใครเป็นซอมบี้เยอะที่สุดคนนั้นแพ้
พี่โปดเยอะ พี่โปดยืนตรงนั้นทำไมอ่ะก็พี่โปดเป็นบ่อยไง ไม่ได้เป็นบ่อย
ใช่อ่ะ
จะ ว้าวแกดูอย่าละละ พี่โปดไปยืนไรเอ้าพี่โปดตกไปทำไมอ่ะ
ตกไปแล้ว
ไม่
แหวะ
ต้อง
เอ้าทำไมเขาไม่ได้กระเด็นน่ะ
ตัวเอง
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บายบายยู เยี่ยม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 